ที่เห็นอยู่นี่คือเขาบอกว่าเป็นวัดมิ่งเมืองนะครับ วัดไม่ใหญ่มาก แล้วก็เป็น ศาลหลักเมืองของจังหวัดน่านตั้งอยู่ที่นี่ เดี๋ยวผมจะพาดูนะ ขาขึ้นไปก็ต้องถอดรองเท้านะ เหมือนกำลังทาสีบูรณะใหม่ สีก็ กำลังออก ศาลหลักเมือง จังหวัดน่านนะ กรุณาถอดรองเท้า ถ้าจะขึ้น ผมก็ยังเปียกนะครับ ศาลหลักเมืองจังหวัดน่านครับตรงนี้ กำลังบูรณะใหม่เนี่ยทาสีขาว แวบๆมันนี่กันนก ดีเลย <laughs> โซ่นี่กันนกครับ จอบ เพิ่งเพิ่งทาสีใหม่ สีขาว เมื่อก่อนก็สีขาวนะครับ ลงใหม่ ภายในวัดมิ่งเมืองเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือวัดมิ่งเมืองครับ เป็นวัดไม่ใหญ่แต่เป็นวัด เก่าแก่ ของจังหวัดลำปาง จนน่าจะเป็นวัดแรกๆเพราะว่าได้ตั้ง ศาลหลักเมืองไว้ที่นี่นะครับ ให้ดูตรงที่เขาทำ ทำกันนก ทำดีมาก สวยงามมาก นี่ให้ดูครับ อันนี้ทำกันนก เหล็กแอ่นสังกะสีนี่ สวยงาม อันนี้คือศาลหลักเมือง ของจังหวัดลำปางนะ เป็นศาลหลักเมืองของจังหวัดลำปาง โอ้ย จังหวัดน่านครับ ตายแล้วพูดผิด ศาลหลักเมืองของจังหวัดน่านนะครับ ตรงนี้